ไปเทที่วัดท่านก็มี
สวัสดีครับทุกท่าน
อาจารย์เปียกท่านก็
วันนี้คลิปนี้ผมพาท่านมายังวัดหัวว่าสามัคคี วันนี้ที่วัดมีงานปลุกเสกท้าวเวสสุวรรณโดยมีเกจิหลายท่านอาทิ หลวงปู่บุญมาวัดเขาไม้แก้ว แล้วก็มีหลวงพ่อบุญเหลือวัดโป่งสะเก็ดนอก เทพเจ้าแห่งตะวันออก วันนี้จะมีการปลุกเสกประมาณ6 โมงเย็นผมพาท่านมาดู พิธีในประลัมพิธีการปลุกเสกของเขาว่า เป็นเช่นไรบ้าง
มีประเพณเนื้อหมูเนื้อสัตว์แม้แต่ก๋วยเตี๋ยวไข่เจียวท่านยังไม่รับประเคนเลยโยม
ตรงนี้ก็เป็นขันน้ำมนต์
ท่านฉันมังสวิรัติฉันแต่
แล้วก็มีเศวตฉัตร ตอนนี้ก็พระคุณท่าน ก็มาทำการจัดประลัมพิธี
ไปเทของอาจารย์เทศ
วันนี้ก็ได้ขอรับ อนุญาตมาถ่ายทำ
อาจารย์เปียกค่าตัวท่านเท่าไหร่นิมนต์มาท่านจะจ่ายทันที
แล้วก็มีวัตถุมงคลเข้าร่วมปลุกเสก จะมีของ
จะหลีจะไม่มีค่าตัว
เหรียญ วัดหัวว่าสามัคคีเป็นเหรียญพระกิ่ง เหรียญพระกิ่ง กล่องสวยงามมาก แล้วก็ มีเหรียญที่เป็น สร้างไว้เมื่อประมาณ 2544 เป็นเหรียญที่มาจากกุใต้ฐานพระประธาน แล้วก็รุ่นนี้ เป็นสมเด็จขี่ครุฑ มีประสบการณ์ที่ว่ารถคว่ำไม่เป็นไร ไม่มีใครได้รับ อันตราย บาดเจ็บเพียงเล็กน้อยคนละนิดคนละหน่อยแต่รถนี่ หมดสภาพพังยับเยิน
เอาพระเอาป่าทำบุญกัน แล้วเนื้อหมูเนื้อสัตว์ไม่โยมแตะต้องก๋วยเตี๋ยวไข่เจียวท่านก็ไม่รับประเคน รับประเคนได้แต่ท่านก็มีฉัน
มีรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณบูชาด้วยแล้วก็ มีแบบตั้งหน้ารถ
ผูกข้อไม้ข้อมือนะท่านมีได้สายเสก ได้สายเสกของท่านแล้วปลุกเสกอย่างดี
ในกล่องก็จะมีรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณ พระกิ่งสุขสมหวังเป็นต้น
ไปให้ หรือว่าเอากลับไปฝากลูกฝากหลาน
อันนี้ก็เป็นเนื้อชุบทอง
ได้สายเสกผูกข้อมือ
ปลุกเสกต่อหน้าองค์หลวงพ่อ ลำปางชัยอันศักดิ์สิทธิ์
ผีป่ากันผีโหงไม่มา
ชื่อเต็มของท่านก็คือหลวงพ่อนครสอนลำปาง อายุของหลวงพ่อก็ประมาณ100 ปีได้
โดยเฉพาะ
อายุการสร้างสำหรับหลวงพ่อลำปางนี้ท่านมีอายุประมาณ100 ปีแล้ว เพราะว่า มีการนำมาจาก อัญเชิญท่านมาจาก ลำปาง โดยประวัติสังเขปจากคนเฒ่าคนแก่นะ ก็คือ อัญเชิญท่านมา แล้วก็มาประกอบหล่อขึ้นที่ ตำบลบางค้าชักลากมาทางต้นซุง แล้วก็นำขึ้นเฟียนมายัง ศรีมหาโพธิ์ สำหรับวัดหัวว่าสามัคคีตั้งอยู่ที่ ตำบลหัวว่าอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี ท่านใดที่ ผ่านไปผ่านมาได้แวะมานมัสการแวะมาเที่ยว แวะมานมัสการพระธวดีที่ปราจีนบุรีก็แวะมาที่ศรีมหาโพธิ์ใกล้ๆสระมรกต ทางที่จะมาก็คือทางมาถนน 304 สำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ เข้ามารับชมมาติดตาม โอกาสหน้าจะมีคลิปอะไรมาเสนอท่านมาแบ่งปันท่าน ก็ เชิญติดตามด้วยกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปของพวกเรา มหาเสน่ห์ดาวินนาคา ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ